ปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
ปื๊ดโอ้ยเกือบไป
โอ้ พี่เอกเคลียร์นะ เอ้าพี่เอกตกน้ำพี่เอกตกน้ำแต่พี่เอกไม่ตาย
ได้ไหม เอาไม่ตายเหรอ
โอ้เย สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนเช่นเดิมค่ะสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Hole in the Wall ไต่ทะลุกำแพง
Hole in the Wall มันมีเวอร์ชั่นเป็นการ์ตูนด้วยพี่เอกหาต้องนานหาไม่เจอ
ใช่ดูนั่นสิเมื่อกี้สปองบ๊อบเพิ่งผ่านไปอ่ะพี่เอกเพื่อนกำลังเล่นอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลยอ่ะดูสิ
น่าสนุกดีจังเลย
ใช่ แล้วแบบนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีตัวการ์ตูนเยอะมากๆเลยนะ
ใช่แล้ว
ใส่แล้วใส่แล้วโอ้
เอ้ยมันมาหลายทางด้วย
โอ้ ไอเอกโอ้ยฝนชอบดูเรื่องนี้มาก โอ้
<laughs> กระรอกตัวเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ชอบดูกระรอกตัวนั้นแหละอยากลงไปเล่นแล้วสิ
เออ
พี่เอกไปเอาชุดซูเปอร์แมนมาจากไหนเนี่ยไม่ทันสังเกต
มันมีตรงเนี้ยมันวิ่งวิ่งไปตรงนั้นนะมันมีน่ะ ตรงนู้นนู่นนู่นมุมนู้นน่ะ
อ๋อพอเราวิ่งไปตรงมุมมุมตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีของให้เราใช้ฟรีใช่ป่ะ
นู่นน่ะนู่นน่ะ ใช่
โอ้ไปเอามาตอนไหนเนี่ยไม่ทันสังเกตเลยเนี่ยพี่เอกนี่นะ
จริงๆพี่เอกแค่วิ่งผ่านไปเฉย
แหม จริงเหรอเอ้าเราได้ลงมาเล่นแล้วล่ะเฮ้ย
ๆเออสีชมพูอ๋อเอาตรงนี้แล้วกัน <laughs> ขอตรงกลางแล้วกันง่ายๆก่อน
สีชมพูเหรอ โอ้โหตัวนี้เป็นมินเนี่ยนด้วยอ่ะเป็นมินเนี่ยนอ่ะเดี๋ยวขอขอแบบนี้ก่อนตรงกลางเลยสบายส้บายโอ้โหพี่เอกใส่ชุดซูเปอร์แมนมาอย่างเท่เลย <laughs> ใช่เราจะต้องอยู่ให้นานที่สุดอะทำไงดีอะพี่ฝนแบบตาบอดสีแล้วอะช่วงเนี้ย
โอ เราต้องเรา เราต้องอยู่ให้นานที่สุด เอ่อสีเหลืองสีเหลืองโอ้โห
สีเหลืองเหรอโอ้ยโอ้ยนั่นไงนั่นไง
โอ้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 ขอตรงเจอรี่เจอรี่เจอรี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วขอใกล้ๆขอใกล้ๆเจอรี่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 โอ้โหเพื่อนโอ้โหเพื่อนปีกบางเยอะมากเลยอะเพื่อนไปเอาปีกมาจากไหนสงสัยได้ฟรีแน่ๆเลยอะใช่ไหม
เจอรี่ เออ map นี้ได้ฟรีเลยมีปีกกันทุกคนเลย
เออมีปีกแบบสวยๆกันทุกคนเลยอะดูสิเฮ้ยต่อไปด่านไหนอะสีฟ้าเหรอนี่ไงเฮ้ยสีฟ้าต้องนอนอะพี่เอก
สี เอ๊ะ ต้องนอนเหรอนอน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 เลขสองใช่ไหม
ใช่สีฟ้าต้องนอน นี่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 เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อยเฮ้ย
โอ้ โอ้รอดตายเฉย
โอ้รอดตายแล้วอ่ะ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มันดันมาสี่ด้านเลยนี่ไง
เออมันมาสี่ด้านเลยอะทางไหนละทีเนี้ยอ๋อนั่นไง yellow อันนี้ก็ต้องนอนเหมือนกัน
ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ก็ต้องนอนอีกแล้ว
เฮ้ยเรื่องนี้พี่ฝนเคยดู
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องที่แบบเป็นเด็กแล้วก็แบบกลายเป็นคนตัวเล็กอะ
แอนน่ะเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาไปรังแกมดอะ
อ๋อ บูดี้แอนแอนบูดี้บูดี้อะไรสักอย่างไงอ่ะ
ใช่เขาไปรังแกมดอะแล้วเขาก็ต้องกลายเป็นแบบคนตัวเล็กไง
ใช่
เออสุดท้ายมาก็ต้องแบบ ต้องคอยดูแลมดอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปทำร้ายเขา
เออ อันนี้
ฮึบ
อันนี้อันนี้อันนี้
ฮึบอันนี้ต้องนอนปึ๊บ
อันนี้ห้าเลยนี่บินไปแล้วเป็นซูเปอร์แมนฟับก็ให้
<laughs> อันนี้ก็เคยดูเหมือนกัน เฮ้ยเอาไหนดีอะทางไหนแล้วอะ
มันจะมี
หาไม่เจอเลย
จะจะมีขึ้นข้างบนให้เนี่ย yellow
เออใช่นั่นไงสีเหลืองอุ้ยเฮ้ยสปองบ๊อบอุ้ย
เอ่อ
ทางไหนแล้วทีเนี้ย
อันนี้ต้อง
อันนี้ได้เปล่าอะ
อันนี้ต้องแค่สี่
ฮึบได้แล้วเย
เฮ้ยเอ้า
้ โหเกือบตก
เฮ้ย พี่เอกกดผิดอ่ะ พี่เอกกดแบบเอาหัวลงอ่ะ แต่ว่า
ได้ไหม
ก็ผ่านมาได้เฉยเลยนะ
ก็ได้เหรอ
เออ ก็ได้เฉยเลย
เดี๋ยวต่อไปมันจะต้องเป็นสีชมพูแน่เลยเอ้ยพี่ฝนทายผิดอะสีส้มเอ้ยกัปตันเมกา
กัปตันอเมริกา
กัปตันเมกากระโดดกัน
กระโดดสูงนี
กระโดดกันชืบโอ้โหเกือบไม่ผ่านโอ้โห
่เหาะ
<laughs> ที่เป็นลม มาแล้ว
งงมากตอนนี้หาตัวเองไม่เจอ
ต้องต้องต้องเดินออกมาข้างนอกนิดนึงเผื่อจะหาตัวเองเจอวิ
โอ้โอ้
เอาเวนเจอร์อันนี้ชื่ออะไรนะ
อันนี้คือ
ชื่ออะไรชื่ออะไรเร็ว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 
คุณลุง โทนี่สตาร์ค
ปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊ดโอ้ยเกือบไป
โอ้ พี่เอกเคลียร์นะเอ้าพี่เอกตกน้ำพี่เอกตกน้ำแต่พี่เอกไม่ตาย
ได้ไหม เอาไม่ตายเหรอ
เออพี่เอกดันกระโดดลอดช่องมาได้
จริงเหรอ
งง
เฮ้ยอันนี้เรื่องอะไรอะพี่เอก
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้อะแต่ว่ามีรูรูเดียวอะทำไงดีอะ
มีรูรูเดียว
ต้องกระโดดสูงอะต้องกระโดดสูงอะต้องกระโดดสูงอะเฮ้ยโหเกือบไม่ผ่าน <laughs> โอ้ยเกือบไม่ผ่านอะ
เอ้ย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 ไม่เคลียร์เลยโหตายซะแล้วอ่ะ พี่เอกตายเลยอ่ะ
โอ้ยมันกระโดดไม่ทันอะเมื่อกี้
เออพี่เอกตาย
พี่เอกอยู่ไหนน่ะ
ตายขึ้นมาอยู่ข้างบน
เอาอยู่ข้างบนแล้วเหรอ
เอออยู่กับน้องนบนบนบโวอะไรกัน
เดี๋ยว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  อุ้ยอันนี้อะไรอะ
อืม
อันนี้กัปตันอเมริกาเปล่าไม่ใช่เอ้ยเอ้ยอุ้ยเกือบไม่ผ่าน
โอ้ตกตลอด
โหสุดยอดเลยอันนี้กระโดดช้ามากเลยอะมันกระโดดช้าเอ้าผ่านแล้วเหรอเย้ พี่เอกพี่ฝนได้เข้าวินน่ะ
โอ
ช้นะด้วยโห สุดยอดเลยนี่ไงพี่เอกตรงนี้ใช่ไหมที่พี่เอกมาเอาสิ่งของฟรีอะดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะมีสัตว์เลี้ยงให้เราฟรีด้วยนะ
นี่ไงพี่เอกได้ได้จวดมาจวด
เฮ้ย ใครอะ
<laughs> จอด
ทำไมหน้าเหมือนเราเลย
ญา ญาติของจอดจวด
ญาติของจอร์จเหรอ เฮ้ยทำไมเราไม่เคยรู้จักนายมาก่อนเลยนายชื่ออะไรนะ
จวดเราชื่อจวด
อ๋อนายชื่อจวดเหรอเราชื่อจอร์จนะ <laughs> อะไรเด็ดทางไหนเนี่ย
มาแล้ว นี่ไง
ปึ๊บ
เฮ้ย
โดดฟล้ืดเอาละผ่านเย่
วู เพียงว่าต้องไปใกล้ๆอ่ะจะได้แบบวิ่งหลบได้
เออใช่มันต้องแบบมีหลบมีหลีกนิดนึงอะต่อไปสีอะไรอะ สีเหลืองมาแล้วเฮ้ยเรื่องนี้พี่ฝนก็เคยดูสนุกอยู่
สีเหลือง
เรื่องนี้สนุกอยู่โดดฟืบเฮ้ยเดี๋ยวตกน้ำเฮ้ย
ปึ๊บ เอา เอาพี่ฝนพี่เอกพี่เอกตกอีกแล้วอ่ะ
เออเมื่อกี้พี่ฝนกระโดดผ่านไปนะแต่แบบ
พี่เอกก็กดห้าแล้วทำไมไม่ได้อ่ะ
ตกน้ำไงมันเลยพี่เอกพี่ฝนรู้แล้วเมื่อกี้ที่เราไม่ผ่านนะมันเลย
เลยเหรอ
เออมันเลยออกไปเลยอะเลยฟูบินไปข้างนอกเลยอะ
เมื่อกี้พี่เอก รู้สึกพี่เอกจะไม่ได้เหาะนะ
พี่ฝนเหาะไงแล้วก็แบบเหาะเลยลงน้ำไปอะ
นี่พี่เอกไอ้นี่ด้วยมีพี่เอกมียีราฟด้วย
อยู่ไหนอะ
ยีราฟเท่
เอายีราฟมาเหรอ
เออ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยโอ้โห
คอยาวมากอ่ะ
ยีราฟตัวสีชมพูโอ้ยยีราฟเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
เออยีราฟยีราฟอะไรนะยีราฟ
เอออย่างเท่กัน
ยีราฟ ยีราฟเมกะแดน
<laughs> เดี๋ยวพี่ฝนขอดูตัวอื่นเฮ้ยอยากได้ผีเสื้อเฮ้ยผีเสื้อน่ารักโอ้โห บังหน้าหมดเลยอะ
อ๋อพี่เอกรู้แล้วเมื่อกี้พี่เอกเปลี่ยนภาษาไทยคุยกับน้องไง
<laughs> บังหน้าหมดเลย
เออ แล้วพอเวลาพี่เอกกดอ่ะมันก็เลยมันก็เลยขึ้นไปแตะโดนข้างบนเป็นไอ้นี่แทนเป็นกล่องข้อความแทนอ่ะ
นี่ เอาลีดี้บักมาเฮ้ยนี่มันจุ๊บจี๊บหรือเปล่าดูดิ
จุบจิบที่พี่ฝนเอาไปปล่อยไว้สวนสัตว์อะเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ พี่ฝนไม่ได้เอาไปปล่อยพี่ฝนเอาไปฝาก
เออ เนี่ยดูดิพูดถึงจุ๊บจิ๊บอ่ะวันนี้พี่เอกต้องเอาน้องมาแล้วเนี่ยมีคนตั้งชื่อให้น้องด้วยน้องปุ๊กปิ๊ก
ฮะ อ๋อน้องชื่อปุ๊กปิ๊กเหรอเออมีหน้าล่ะได้ยินเสียงแมวเปี้ยวเปี้ยวเมียวเมียว
น้องปุ๊กปิ๊กไง
เฮ้ยพี่เอกมีคนชมพี่ฝนว่าสวยด้วยอ่ะ
โอ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะน้องพิงกี้ใช่ไหมเออต้องขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะเมื่อไหร่เราจะได้ลงไปเล่นสักทีเนี่ย
้ ตกลงน้องพิงกี้กับน้องอะไรนะ พี อาร์ Angel นี่เขาแบบเป็นพี่น้องกันเปล่าเนี่ย
<laughs> น่าจะใช่นะน่าจะเป็นพี่น้องกันนะ
อืม
<laughs> เอ้ยเมื่อไหร่เราจะได้ลงไปเล่นเราอยากเล่นแล้วอุ้ยอันนั้นตัวอะไรอะเสือเหรอเรื่องไอเอ็ดป่ะ
ไหน
หรือเรื่องอะไรอะพี่ฝนจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วอะ
หันไปดูไม่ทัน
เออจำไม่ได้แล้วอะเฮ้ยเมื่อไหร่เพื่อนจะได้แบบตกลงมาสักทีอ่ะพี่ฝนอยากเข้าไปเล่นแล้วอ่ะ
ไอกระต่ายตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะชื่อฮอบปะ
เรื่องเนี้ยพี่ฝนไม่เคยดู ไม่เคยดูอ่ะพี่เอกไม่เคยดูอ่ะ
กระต่ายชื่อฮอบอ่ะพี่เอกเหมือนเคยจำได้ว่ามีกระต่ายเรื่องอืม
เคยดูด้วยเหรอโอ้โหดูดิเพื่อนเราเรียงหน้ากระดานเต็มไปหมดเลยอ่ะ <laughs> เอ้ยอยากลงไปเล่นแล้ว ฮึบฮึบ
อืมตกน้ำง่ายมากนะ
ฮึบ ฮึบใช่ตกน้ำง่ายมากเลยอ่ะบางทีแบบกดถูกนะแต่ก็กระโดดผ่านไปแล้วมันลอดห่วงไปแบบตกน้ำตู้มเลยอ่ะ
โอ้ พี่เอกอยากจะบอกว่าแมปนี้อ๋อ
มาแล้ว
ป่วนเข้าไม่ได้เหรอป่วนเข้าไม่ทันใช่ไหมเข้ามาได้แต่โบนัส
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอ้ คือ พี่เอกก็ไม่รู้จะทำไงดีนะพอกดเข้ามาปุ๊บน้องๆก็เข้ามากันเต็มเลยพี่เอกก็เลยไม่รู้จะทำไงดีมันจองพื้นที่ให้ไม่ได้ เอ้าลุงโอ้โหวันนี้ลุงมาอีกแล้วเห็นไหม
ด่านนี้มีมังกรด้วยเหรอตรงเนี้ย
ไหนมังกร
เนี่ยแถวนี้มีมังกรด้วยอ่ะพี่ฝนเอาผึ้งมา
เอาลงมาเล่นแล้วว่า
มาแล้ว
บูวอล
บลูเหรอ
บลูยืนตรงๆขอยืนตรงๆก่อนดีกว่า
ทางไหนทางนี้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยืนตรงนี้ก่อนปึ๊บ <laughs> เออขอแบบง่ายๆก่อนไม่งั้นเราไม่ผ่านแน่เลยอะ
ของ่ายๆก่อนนะ นะ อะไรเนี่ยยืดบินบินแน
สีอะไรอะคราวเนี้ย
่ สีเขียวเหรออันเนี้ยเหรอ
สีชมพูเว้ยมิกกี้เมาส์
เอาสีชมพูก็ขอยืน
มินนี่เมาส์
ขอยืนธรรมดาก่อนนะ
ขอยืนตรงนี้ขอยืนตรงนี้ขอยืนตรงนี้นี้
เอ ยผ่านแล้วใครนอน
่ ผ่านผ่าน
<laughs> ใครลงมานอนกับพื้นเฉยเลย
ผ่านได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็ไม่ได้ยากนะพี่เอกเพียงแต่ว่าแบบบางทีมันกระโดดเลยไปไง
ใช่แล้ว
พอกระโดดเลยไปแบบตุ๊บตกน้ำเลยอ่ะ
ออเรนเจอร์เอ้ยตรงนี้ต้องนอนนะ
นี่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  อันนี้ต้องนอนแล้วว่ะ
พี่เอกว่าพี่เอกกด
อันนี้ต้องนอนแล้วล่ะต้องนอนก่อน
อ่าคลิกเมาส์นอนโอ้ย
<laughs> ใช่ต้องนอนรอท่าไว้ก่อนอ่ะ
นอนอืดกันหมดเลย
ใช่ต้องนอนรอไว้ก่อนไม่งั้นมันแบบไม่ได้ไงบางทีมันแบบช้า
พี่เอกจะชนะมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าหลังๆนี้พี่เอกไม่ค่อยชนะมีแค่เกือบ
มาแล้ว อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ๆนี้มีตรงเขี้ยว
อันนี้มีตรงเขี้ยวแล้วก็ตรงนี้
แล้วก็มีตรงนี้ด้วย
พี่ฝนนั่งลงแล้วกัน
นอนแน
นี่่
เรานอนแล้วเราสไลด์ด้วย
ได้
มันนอนยังไงเนี่ยดูดิพี่เอกนอนลงไปใช่ไหมแล้วพี่เอกก็สไลด์ต่อไปได้นิดนึง
เมื่อกี้พี่ฝนใช้วิธีการนั่งเอา
อ๋อ
orange ทางไหนอะเฮ้ยหาไม่เจออะ
Orange นี่นี่นี่ตรงนี้เลยฝั่งนี้เลยนี่
ทางนี้เหรอ เฮ้ยทางไหนกระโดดดิกระโดดดิ
ยืนยืนยืนนี่แอะ
กระโดดอึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบไม่ผ่าน
เออ
อุ้ยเกือบไม่ผ่าน
ฟึบซูเปอร์แมนต้องบินได้นี่พี่เอกบินแล้ว
โอ้ เกือบไปนิดเดียว
นี่บินกันได้แป๊บหนึ่งอื
สีเหลืองมาแล้ว
มสีเหลืองทางไหนอะ
สีเหลืองทางนี้
ทางนี้มิกกี้เมาส์
ใช่มิกกี้เมาส์อันนี้
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์
อันนี้ต้องนั่งต้องนั่งต้องนั่งเออปุ้ย
ฮึบ เอ้ยโอ้ดีนะนอนสไลด์ออกมาได้พอดี
เออ นั่งทะลุรูมาเลยอะ
อือหือ
โห เดี๋ยวเมื่อกี้ใจหายใจคว่ำ รอดได้ไงไม่รู้เฮ้ยอันนี้มีสองจุดมีตรงหูแล้วก็มีตรงจมูก
ตรงจมูกเหรอฟึบโอ้ยพี่เอกเตี้ยไปเตี้ยไปเตี้ยเตี้ยเตี้ยโอ้ยไม่ผ่าน
อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเกือบไป เฮ้ ย
โอ้เลยมาบินอยู่ข้างบนเลย
รอด โอ้ยรอดโหเขายังชั่ว
<laughs> เซ็งเลยอืมตายเลยอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะดอกไม้เหรอ อันนี้เป็นดอกไม้อ่ะอันไหนอ่ะอันนี้เหรอ อันนี้เหรออันนี้เหรอเฮ้ยขอเรากระโดดหน่อยหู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 เกือบไม่ทันน่ะพี่เอกตกไปอีกแล้วเหรอ
ตกเลย ตกไปอีกแล้วอ่ะ
โอ้ทำไงอ่ะ อันนี้สีชมพู
โอ้ มังกรตัวใหญ่มากอ่ะพี่เอกว่าเริ่มมี option เยอะยิ่งงงเนาะ
ใช่ option เยอะแบบเราจะงงไง ฮึบผ่านโห พอคนน้อยปุ๊บเราก็จะแบบมองเห็นตัวเองแล้วไง <laughs> พอมองเห็นตัวเองได้มั่งแล้วอะไรตอนเนี้ย <laughs> orange สีส้มนี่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 
อ้าวสู้กันต่อไปนะทุกคน
เพนกวินไม่ใช่เพนกวินนี่เรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะ
กังฟูแพนด้า
เออกังฟูแพนด้ามาเพนกวิน <laughs>
เพนกวินอะไร
เฮ้ยผ่านแล้วเหรอเย
โหนี่พี่เอกยังไม่ผ่านสักครั้งหนึ่งเลยอ่ะ
้ อีกรอบอีกรอบอีกรอบพี่เอก แก้มือแก้มืออีกรอบเอาไหมแก้มืออีกรอบคราวนี้เอาไว้ผ่านนะ
ไม่ผ่านสักรอบ
คราวนี้เอาไว้ผ่านกันแก้มืออีกรอบนึงเฮ้ย <laughs> เพื่อนบอกชีวิตมันช่างน่าเศร้า <laughs> เอาพี่เอกเหรอ
ไหนอ่ะ
<laughs> พี่เอกบอกเหรอ
อืม
ชีวิตมันช่างน่าเศร้าโถเอาอีกรอบนึง
อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน
สีชมพูนี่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 เออขอยืนแบบยืนเฉยๆตรงนี้ดีกว่า
สีชมพูใช่ไหมนี่ นี่เอายืนดีกว่ายืนง่ายๆเนี่ย
นี่ยืนทะลุรู
ยืนง่ายๆเนี่ยอ่า
นี่ ง่ายอันนี้ง่าย
ง่ายอันแรกอะง่าย
นี่นี่อ๋อเดี๋ยวนะ ขอให้พี่ฝนเท่าไหร่นะหนึ่งล้านใช่ไหมโอเค
<laughs> อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
ได้ได้ได้ เอาล่ะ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 ฮึบ
ฮึบ
อยากให้พี่ฝนแบบหนึ่งล้านเร็วๆเพื่อนๆต้องเข้าไปแบบกดแชร์กดไลค์กด
ฟึบ
subscribe เยอะๆนะจ๊ะ
เออโอ้โห
<laughs> กดแชร์แชร์แชร์ทุกคลิปเลย
แหมโปรโมทเฉย
<laughs> ฮึบฮึบฮึบ เราจะสู้ไปด้วยกันใช่
ฮะ
ใช่ไงเพราะว่าเพื่อนๆเข้ามาเล่นกับพี่ฝนเยอะไงใช่ไหม
เดี๋ยว
เขามาเล่นกับพี่ฝนแล้วก็พี่เอกเยอะอยากจะให้พี่ฝนแบบหนึ่งล้าน subscribe ก็ต้องแบบช่วยกันแชร์นะพี่เอกเนาะ
อ่าจ้ะจ้ะ
เออเหมือนพี่เอกไงตอนนี้แบบหนึ่งหมื่นกว่าแล้วใช่ไหมเออมายินดีกับพี่เอกอีกรอบหนึ่ง
เออ ดีใจมากเลย
ถ้าอยากให้พี่เอกแบบหนึ่งแสน subscribe แล้วก็เราก็ต้องแบบช่วยกันแชร์นะช่วยกันแชร์ไปเยอะๆ
เย้
เมื่อกี้พูดมากเกือบไม่ทันโอ้ยพี่เอกเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ฝนเกือบไม่ทันไง
เฮ้ยเขาอ๋อยังไม่ขึ้นตกใจหมดเลยแองกี้เบิร์ด
อีกรอบนึงสีเหลืองทางไหนอะทางนี้เหรอ
นี่แองกี้เบิร์ดลูกกระตาแองกี้เบิร์ดต้อง
ลูกตาเหรอ
ต้องเหาะต่ำจึ๊บเอ้
ต้องขออันนี้นะ ปึ๊บ เออได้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 พอได้เออบินต่ำบินต่ำพอได้อยู่พอได้อยู่
ยบินต่ำบินต่ำ <laughs> อืม
อันไหนต่ออ่ะ พี่ฝนพอเอาพี่พึ่งมาเนี่ยดูสิเหมือนเราจะผ่านด่านไปตลอดเลยนะเนี่ย
โอ้ยอันนี้ก็ยากแฮะ
ใช่แล้วละจอร์จทางไหนเนี่ย
เอาตรงลูกกระตานี่ดีกว่า
เฮ้ยโอ้เกือบไปฉันพูดกับแกไม่ได้แล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
วึบ วึบวึบเอ้ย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 โถพี่เอกตกอีก้แล้วอ่ะ
เฮ้ยบินทะลุรูเย เอ้าทำไมไม่อย่างนั้นล่ะพี่เอก
พี่เอกบินต่ำไงมันจะต้องบินสูงอ่ะ
โอ้ ยเป็นซูเปอร์แมนทำไมบินต่ำแบบนั้นเล่า
แพ้ทุกรอบเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วทะลุรูนี่ทะลุรูนี่ทะลุรูนี่รูนี่รูนี่อึ๊บโอ้โหเกือบไม่รอดเลยอะ เกือบได้เกือบไม่รอดฮึบ มันน่าจะใกล้หมดแล้วอ่ะพี่เอกตกไปอีกแล้วอ่ะน่าเสียดายอุ้ยอันนี้แบบยาก แบบยากโอ้ยยากอันนี้น่าจะยาก
คงจะยากหน่อย
ฮึบกระโดดกระโดดกระโดดเดผ่าน เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกไปรอตรงนู้นแล้วกัน้
เฮ ย โอ้ยพี่ฝนเริ่มกระโดดไม่ไหวแล้วอ่ะพี่เอกเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะต่อไป very hard เลยเหรอ
เออตรงนี้ก็
very hard เลยเหรออันนี้เหรอ
ตรงนี้ก็สวยดีนะเนี่ย
อันนี้แบบ very hard โอเคกระโดดทะลุรูเย้ ผ่านแล้ว ผ่านแล้วเรายังคงได้อยู่ยังคงได้อยู่ เย้ สีเหลืองเหรอทางไหนอะ เอาอันไหนอะอ๋อตรงกลางนี้เหรอ ฮึบ
ไหวไหมนะ
ฮึบได้ได้พอได้อยู่พอได้อยู่พอมองเห็น พอมองเห็น เฮ้ยพี่ฝนชนะเย้
ทำไมพี่ฝนชนะทุกรอบอ่ะ
เฮ้ยพี่อยากเหนื่อยยังอ่ะพี่ฝนแบบกระโดดเหนื่อยมากแล้วอ่ะ
ว่า เออพี่เอกว่าเหนื่อยแล้วเราก็พอกันเถอะนะ
เฮ้ยเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นเล่นเกมนี้นะคะเดี๋ยวพี่ฝนกับพี่เอกจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะจ๊ะและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
จ้า
subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า